เขาไม่มีโฟมเนี่ยตายไม่จะนั่งยังไง
นี่มาบ้านไอ้นางรอดแล้ว นอนตุ้ยเลย เหมือนเขาอยู่บ้านเขาก็จะกลัวเหมือนกันนะเขาแก่เห็นน้ำมันนายตา เออมา ฮะ
แล้วแล้วแล้วไม่ไม่เอาวอลมาด้วยอ่ะ
โอ้เฝ้าบ้านลูก
อ๋อของมีแค่หนึ่งเปล่า
อ๋อเขามีบัลลังก์ไง ราชวังเขาหนึ่งคน
ไม่ห่วงหรอกเพราะเขาช่วยเหลือตัวเองได้ห่วงโต๊ะเอาโต๊ะมาก่อน
เออ
เกิดโคมคามไปไอ้เราเอาตัวรอดได้แต่แม่ดิ
ข้างล่างข้างล่างก็นี่นั่ง
อ้วนตุยหนุยเลย แม่กู เนอะดูบ้าน ถ่ายให้มันดูบ้าน
มันมันแจกกระดานเหรอบ้าน
ฮะ
น้ำมันแจกกระดานเหรอ
แจะแล้วลูกแจะพื้นบ้านแล้ว มันมองแล้วมันน่ากลัวโต๊ะมึงนอนไม่ได้เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
เมื่อเมื่อคืนฝนตกอ่ะ
เออเมื่อคืนนึกว่าจะท่วมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอดีมันไม่ท่วม
ตกตอนไหนอ่ะ
ตอนหัว